เซาท์แฮมป์ตันสโมสรแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประกาศปลดอีวานยูริชออกจากตำแหน่งเทรนเนอร์เรียบร้อยแล้ว หลังจากพาทีมแพ้ให้กับทอตแนมฮอตสเปอร์ หนึ่งประตูต่อ สาม เมื่อวันที่ หก เมษายนที่ผ่านมา ส่งผลให้ตกชั้นในฤดูกาลนี้อย่างเป็นทางการ หลังผ่านไป สามสิบเอ็ด นัด เซาท์แฮมป์ตันเพิ่งเก็บได้ สิบ คะแนนเท่านั้น และจมบ๊วยอยู่อันดับ ยี่สิบ มาเกือบตลอด โดยเวลานี้พวกเขามีคะแนนตามหลังทีมรอดตกชั้นในอันดับ สิบเจ็ด อย่างวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์ถึง ยี่สิบสอง แต้ม แต่เหลือเกมให้เตะอีกแค่ เจ็ด แมตช์เท่านั้น เซาท์แฮมป์ตันค่ะ ออกแถลงการณ์ระบุว่า อีวานเข้ามารับตำแหน่งที่เซาท์แฮมป์ตันในช่วงเวลาที่ยากลำบาก พร้อมกับหน้าที่สำคัญในการพยายามยกระดับทีมภายใต้สถานการณ์ที่ไม่ดีนัก แม้เราจะไม่ได้เห็นความก้าวหน้าของผลงานตามที่คาดหวังไว้ แต่เราขอแสดงความขอบคุณต่ออีวานและทีมงานของเขาสำหรับความมุ่งมั่น และการทำงานหนักที่ทุ่มเทเพื่อพยายามพาทีมให้ผ่านพ้นสถานการณ์ที่ท้าทายนี้ ทีมต้องตกชั้นไปสู่แชมเปี้ยนชิพอย่างเป็นทางการ เราเชื่อมั่นว่าความชัดเจนต่อแฟนบอล นักเตะและทีมงาน เกี่ยวกับทิศทางในอนาคตเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง ในขณะที่เรากำลังเข้าสู่ช่วงฤดูร้อนที่มีความหมายอย่างมากสำหรับสโมสรต่อไปสำหรับยูริชค่ะ วัย สี่สิบเก้า ปี เข้ามาคุมเซาท์แฮมป์ตันเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่ แต่เจ้าตัวกลับพาทีมเก็บชัยได้เพียง สอง นัด จากการคุมทัพทั้งหมด สิบหก นัด โดยหลังจากนี้นักบุญได้แต่งตั้งไซมอนลัส โค้ชทีมชุดใหญ่ทำหน้าที่รักษาการผู้จัดการทีมไปจนจบฤดูกาลปัจจุบัน พร้อมกับแต่งตั้งอดัมลาลาน่ากองกลางจอมเก่าขึ้นมาเป็นผู้ช่วย ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN